สวัสดีครับ มารีวิวรถแมคโคร
อืมมันเป็นยังไงลูก
สีเหลืองครับ
ครับ สาธิตให้ดูหน่อยครับ
ตอนนี้แมคโครยังทำงานไม่เสร็จเลยครับ
ครับ
แป๊บนึง มันขับอย่างนี้
อืม ครับ
มีเกียร์ข้างหน้า
ครับ แล้วก็หมุน ครับ ใส่รถดำไหมลูก
ไม่ใช่
ใส่รถดำข้างๆไหม โชว์เพื่อนๆ
ไม่ใช่
โชว์เพื่อน
โอเคครับ โชว์คุณอินด้วย
ๆ ใช่ครับ ลองดูสิครับ ตักครั้งเดียวเต็มเลยนะครับ ที่ตักใหญ่มาก ตักครั้งเดียว เต็มรถแมคโครเต็มรถดำเลยครับ อืม
ไอ้ปุ่ม นี่
โอ้โห โอ้โห